ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตครับผมเนาะ บ่อปลาครับผมเนาะ บ่อปลาสวยๆ ครับผมเนาะ ปลาไซส์สวยๆ ครับผมเนาะ 7 ขีดครับผมเนาะ ก็บ่อนี้ครับ 7 ขีด 5 ขีดขึ้นครับผมเนาะ ก็บ่อนี้ครับผมเนาะ น้ำก็เขียว เริ่มเขียวแล้วครับผมเนาะ อันนี้ก็แคร่ยกสูงครับผมเนาะ บนบ่อปลาครับผมเนาะ ยังไม่เสร็จครับผมเนาะ นี่ก็ไซส์รุ่นนิ้วครับผมเนาะ ปลานิ้วสวยๆ ครับผมเนาะ ปลานิ้วสวยๆ ครับผมเนาะ ก็บ่อนี้ก็ 2,000 ตัวครับผมเนาะ บ่อนี้ 2,000 ตัวครับผมเนาะ ปลาไซส์นี้สวยๆ ครับผมเนาะ ปลานิ้ว ปลานิ้ว นี่ก็แคร่ครับผมเนาะ บนขอบผนังบ่อปลาครับผมเนาะ ส่วนบ่อนี้ครับผมเนาะ บ่อนี้ก็ไซส์นิ้ว ไซส์นิ้วเหมือนกันครับผมเนาะ ไซส์นิ้วเหมือนกัน ไซส์นิ้วเหมือนกัน บ่อนี้ 1,000 กว่าตัวครับเนาะ 1,000 กว่า 1,000 ครับผม 1,000 ครับผมเนาะ ก็มาดูตรงนี้ครับเนาะ มาดูบ่อนี้ นี่ก็ยกแคร่ครับเนาะ ยกแคร่ยังไม่เสร็จครับ ตรงนี้จะวางเรียงใหม่ครับผมเนาะ ก็อุปกรณ์ก็มีแล้วครับผมเนาะ ก็มาดูบ่อนี้ครับผมเนาะ บ่อนี้ก็สวยครับผมเนาะ บ่อนี้ก็สวยครับผมเนาะ บ่อนี้สวยครับผมเนาะ บ่อนี้ก็ไซส์ 3-4 นิ้วครับเนาะ 4 นิ้ว 5 นิ้วครับผมเนาะ ประมาณสัก 10 ตัวโล ประมาณนี้ 10 ตัวโลครับผมเนาะ นี่ครับผมเนาะ ไซส์นี้ครับมา เรามาดูบ่อสุดท้ายครับเนาะ เรามาดูบ่อสุดท้ายครับผมเนาะ บ่อสุดท้ายก็บ่อนี้ครับผมเนาะ อันนี้ก็ทำแคร่ พยายามทำแคร่บน ประหยัดพื้นที่ครับผมเนาะ ประหยัดพื้นที่ ตรงนี้ก็ประหยัดพื้นที่ครับผมเนาะ นี่ก็ปลาขึ้นมาหายใจครับผมเนาะ ปลาขึ้นมาหายใจครับ ปลานี้ก็บ่อนี้ก็น้ำเขียวครับเนาะ เริ่มน้ำเขียวแล้ว บ่อนี้ก็ไม่ได้ทำน้ำเขียว ไม่ได้เลี้ยงลายแดงครับผมเนาะ ก็มันเขียวครับผมเนาะ สงสัยจะมี เขาเรียกว่ามันมีหัวเชื้อ มันมีเชื้ออยู่ ก็มันตากแดดก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าไม่ตากแดดมันก็ไม่เป็นครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าตัวครับ 4,000 ตัว 4,000 ตัว ไซส์ใบมะขามครับผมเนาะ ไซส์ใบมะขามซื้อมา 4,000 ตัวครับผมเนาะ ไซส์ใบมะขามครับผมเนาะ ก็นี่ครับผมเนาะ ก็อัปเดตครับผมเนาะ มีอยู่ห้าบ่อครับผมเนาะ ว่าจะจัดเรียงครับผม จัดเรียงก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ มีแต่ปลาสวยๆ ครับผมเนาะ หน้าหนาวมันก็เลี้ยงยากครับผมเนาะ ไม่กินอาหาร มันไม่ค่อยกินอาหารครับผมเนาะ ก็ค่อย ครับผมเนาะ ค่อยรออุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิบนน้ำครับเนาะ บนน้ำและในน้ำนี่แหละครับผมเนาะ เพราะว่าบนผิวน้ำมันเริ่มจะอบอุ่นแล้ว ปลามันก็เริ่มขึ้นมาครับผมเนาะ ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมนะ นี่ก็จิตรลดา 3 ทั้งหมดเลยครับผมเนาะ จิตรลดา 3 ครับผมเนาะ โอ้ จิตรลดาสามบ่อครับเนาะ จิตรลดาสามบ่อ นั่นก็จิตรลดา แต่ว่ามันไม่หมันครับ ปลาไม่หมันสองบ่อครับผมเนาะ อันนี้ก็ปลาหมันครับ ปลาหมัน จิตรลดา 3 โอ้โห สันตัวสันใหญ่มากครับผมเนาะ เนื้อแน่นๆ ครับผม เนื้อแน่นๆ หัวเล็กครับผม เครื่องเล็กครับผมเนาะ ก็จิตรลดา 3 ครับ ปลานิลจิตรลดา 3 ไซส์นิ้วครับผมเนาะ ปลาจิตรลดา 3 นี้ก็เป็น ปลาจิตรลดา 3 นี่ก็เป็นปลาที่เนื้อเยอะครับผมเนาะ เครื่องน้อยครับผมเนาะ หัวน้อย หัวเล็กครับผมเนาะ ก้าง เขาเรียกว่าก้างกระดูกนั่นก็เล็กครับผมเนาะ ทรวดทรงมันไม่ยาวครับผมเนาะ ไม่ยาว แต่ว่าเนื้อ ปริมาณเนื้อ อัตราการแลกเนื้อ อะไรก็การกิน การเจริญเติบโตก็ดีครับผมเนาะ ก็เร็วครับเนาะ ประมาณ 3 เดือนกว่าครับเนาะ 4 เดือนครับผม ก็ได้จำหน่ายจ่ายแจกออกไปแล้วครับเนาะ จำหน่ายจ่ายออกครับผม <coughs> ประมาณนี้แหละครับเนาะ ประมาณโลถึงโล 5 ครับผมเนาะ ถ้าตัวเยอะๆ ใหญ่ครับผมเนาะ ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ